สอลึกลับของดวงใจฟาร์มพร้อม ทีมงานโชคดีสาม สองหนึ่งไป
สอลึกลับนะครับ
ไปได้นะ อยากลองหวกเบิ่งจากของจักน้อย ต้องลุ้นที่ องศากับความเบานะครับทีมงานสอลึกลับ
สอลึกลับนะครับ ดวงใจฟาร์มนะครับบนฟ้านะครับ
เออ ล่างไปโลกล่างไป ล่างให้เนียน
ทำย่นบ่มีนะครับ
สอลึกลับ
อยู่บ้านนาโพนี่สิมีตาบั้งไฟแถว
ดวงใจฟ้าสนับสนุนผลงาน
บ้านนาโพบ้านหนองกุงนี่นะครับ
อ่ะโยก
หรือตำบลนี่นะครับ เป็นบั้งไฟในท้องถิ่นนี่นะครับ
เอ อ
บ่ค่อยมีบั้งไฟทางอื่นนะครับ เป็นบั้งไฟในชุมชนก็ว่าได้นะครับ
องศานะครับเป็นตัวแปร แต่ที่ทางบั้งไฟนั้นปิวยอดกลับมาหาเฮ้าแน่นอนนะครับ ทะลุทะลวงตลอดแนวเล่าแล้วฝากับปองกะเปิดเรียบร้อย
โอ้ปวดแขน
สอลึกลับ
สอลึกลับนะครับ โอ้นางก่อน ปวดแขน ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปนะครับ
เริ่มนิ่ง สิ้นสุด การเผาใหม่ สอลึกลับ
สอลึกลับ
หา ดี อ่าเบานะท่านเด้อจังหวะนี้
บ่าวลุงกับมานะครับ
อ่าติดควัน
มานี้นะครับ
มักบาง
ไฟล้านนี่ครับ
ความเบานั่นนี่เลยท่านอ่าหลุดที่องศานะครับหลุดที่องศาเบิ่งกันไป อ่าความเบานั่นนี่ ปิวยอดกลับมาเฮานี่ละนะ อ่ะยังติดควันมาตลอด ร้อยยี่สิบผ่านไป
ร้อยยี่สิบผ่านไปนะครับ
เออเบิ่ง ความเบานั่นมีแล้วท่านอ่ะ เบิ่งที่องศานะครับเบิ่งที่องศา เลขกำกับข้อประมาณ ควันยังติดมาตลอดละนะครับ ยังเป็นพื้นฝ่าขาวบางพื้นใหญ่ เป็นบั้งไฟที่แบบวางบ้างตรงๆนะครับ บอพลิกบอหมุน เบาท่านเบา เดี๋ยวยอดกลับมาเอานี่ละนะครับ ร้อยเจ็ดสิบพันไป เออเบิ่งโยงสาท่านเด้อความเบานั่นนี่นะครับ ความเบามีแล้ว เบิ่งที่องศานะครับ
จุดไปแล้วบนฟ้านี่คือบั้งที่สองนะครับ
พี่น้องเบิ่งพื้นฟ้าขาวที่ตั้งก้อนรองรับไว้นะครับ หัวแหลมๆนั่นอยู่ด้านขวา กำลังลงมากระทบ กระทบโอ้ยบัง บังล่างๆสองร้อยกับสิบวิผ่านไปแล้ว
สองร้อยสิบวินะครับสอลึกลับ
สองร้อยสิบวิผ่านไปแล้ว เอาบังในฝาขาว เออเบาครับแล้วละเบิ่งที่องศา ยังบนทันโพ
นี่บั้งที่สามนะครับบนฐานนี่คือคิวที่สาม แล้วก็จะเป็นยี่สิบสี่ซุปเปอร์ฮอนฮูกตาโตนะครับ
เอาโพออกมา
ฐานฐานที่สอง
ใต้
ฐานพุ่นจะเป็น
ปลาที่ตั้งก้อนไว้เนี่ยละนะครับ
มหาเทพบั้งไฟล้านขึ้นนะครับ
ผู้ลมบัง
คิวในตอนนี้นะครับ
เลื่อนลงก็นะยับลงก็นะครับ อ่ะมีความว่างลงนะครับเป็นพื้นป่าขาวไร้บางพื้นใหญ่ อ่ะหันหนามาหาเฮาเดี๋ยวละ เออ สองร้อยหกสิบผ่านไป
สองร้อยหกสิบนะครับ
ทีมงานเทตาเปานะครับเริ่มจะใหญ่แล้วละ เป็นพื้นขาวไล่ๆนะครับที่ตั้งเต็นไว้เฉลียงนะครับ อ่ะนี่ ประคองความเบาได้ดีตลอดละนะครับพี่น้องเบิ้งก้อน สีตะเภายังไงนี่นะครับบังไฟเบียดทั้งขวาเด้อนะครับเบียดทั้งขวา
กำลังจ้องอยู่นะครับ เท่าๆยังไง
พี่น้องมั่นใจเด้อนะครับได้ทำได้ผู้ใหม่ซ้อนนั่นละนะครับ สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับสามร้อยผ่านไปแล้วท่าน เออ ขาวเป็นขีดเป็นทางนะครับ ฝาขาวเป็นขีดเป็นทาง
จอป้อนพิมลบ่มีนะครับ
พี่น้องเบิ้งก้อนขาวกลมๆเด้อนะครับที่มีขีดสีเท่านี่นะครับ ขีดสีเท่านี่นะครับขาวกลมๆอยู่ด้านซ้ายที่มีขีดสีเท่าบางๆตัดขวาง นะครับสามสิบกับผ่านแล้วนะ อ่ะบอกพี่บอกน้องเลขหกสิบนั่น สะอาดนะครับสะอาดนะท่านเด้ออ่ะ
สะอาดนะครับ
เอาฝาขาวขึ้นสุดท้าย ตามลงมาสุดท้ายหยุด
จึง
สองลึกลับสามร้อยห้าสิบวินาที อ่ะโอ้เสียดายองศาท่านความเบานั่นเบานะครับ
สอลึกลับ สามร้อยห้าสิบนะครับสอลึกลับ